สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ เขื่อนรัชประภาบีลองจินนะครับก็เราก็มา หาบรรยากาศนะครับ เที่ยว ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ แดดร่มลมตก ครับพี่น้องดูบรรยากาศผมผมถ่ายให้ดู อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งมุมมุมหน้ากล้องหน้า ของผมไม่ต้องดูลอยอยู่แล้ว ครับดูวิวทิวทัศน์นะครับดูวิวทิวทัศน์โรงแรมของเขา มีรถกอล์ฟด้วย บริการนักท่องเที่ยว ครับแล้วก็มีร้านอาหาร มีโรงแรมร้านอาหาร ครับตอนค่ำลูกค้าก็หลายโต๊ะอยู่ ครับบีลอง จินเขื่อนรัชประภา ก่อนถึงสามแยกสามร้อยเมตรประมาณ ครับดูวันนี้เรารีวิวเราไม่ได้ โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เฉยๆครับไม่คิดราคา ต่อไปไม่แน่นะครับ ต่อไปก็เป็นอาหารมื้อหนึ่งยูทูบเบอร์ โอเคคลิปนี้หนึ่งนาทีสิบห้าวินาที